ลึกๆ เน้นๆ คอบอลเอ็กซ์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALL'X Channel นะฮะ วันนี้เจอกันช่วงดึกครับ วันนี้ก็งดเว้นเรื่องของวิเคราะห์วิจารณ์กันไปวันหนึ่งนะครับ เบาๆหน่อยวันนี้ก็หยิบข่าวมาคุยกันนะฮะ แล้วก็เป็นข่าวที่น่าสนใจซะด้วยนะฮะ เช่น เจอร์เก้น คล็อปป์อยู่ในหนึ่งในลิสต์ห้ารายชื่อที่จะเป็นที่จะมาเป็นกุนซือแทนโรนัลด์คูมันของบาร์เซโลนาถ้าหาก คูมันถูกปลด อ่า สื่อสายมโนก็มา <laughs> แล้วก็จะมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับอ่าการ ก่อสร้างสนามเพิ่มความจุให้กับสนามแอนฟิลด์ในฝั่งแอนฟิลด์โรดก็เริ่มปักป้ายถ่ายรูปเริ่มก่อสร้างอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้นี่เองนะฮะอ่ะก็เล่าสู่กันฟังครับ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ทางช่องทางไหนทาง YouTube Channel แห่งนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะสำหรับการแจ้งเตือนนะ กด subscribe แล้วมันมีกระดิ่งดิ้งๆนะกดด้วยเวลามีอะไรมันจะได้แจ้งเตือนนะครับอ่าแล้วก็ช่องทางอื่นๆด้วย ตอนนี้เน้นทาง TikTok นะครับ ใกล้จะถึงพันแล้ว เดี๋ยวผมจะได้ทำการไลฟ์ผ่านทาง TikTok ได้นะครับ ฝากไปกด follow กันด้วยนะฮะ อ่ะนะครับ คอบอล X ชื่อเดียวกันเหมือนกันไปค้นหาได้ใน TikTok นะครับ แล้วก็ช่องทางอื่นครับ ลิงก์ติดตามอยู่ใต้คลิปหมดเลยใน description ฝากด้วย follow กดไลค์กด sub กดอะไรก็แล้วแต่เชิญครับ ขอบคุณครับ มา คุยข่าวกันนะฮะมีข่าวที่น่าสนใจนิดนึงไปที่แคนดิเดตกุนซือบาร์ซ่าหน่อย สายมโนก็มานะครับ ตอนนี้บาร์ซ่าผลงานไม่ดีนะช่วงขาลงทำอะไรก็ดูแย่ไปหมดผลงานก็ไม่ค่อยดี นะบาร์เซโลนาช่วงหลังเนี่ยวันนี้ขออนุญาตพูดถึงทีมบาร์เซโลนาหน่อย <laughs> อันนี้เป็นข่าวนะเป็นข่าวนะ ก็ผลงานช่วงหลังบาร์ซ่าไม่ค่อยดีนะห้าเกมหลังชนะแค่หนึ่งและล่าสุดในแชมเปี้ยนลีกนะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ พ่ายต่อเบนฟิก้า สามศูนย์ โอ้โหสภาพตอนนี้เรียกว่าหมดรูปไม่เรียกว่าหมดรูปก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร นะครับ แล้วสื่อ ก็ไม่รู้เป็นอะไรกับทีมอย่างบาร์ซ่ามาดริดเนี่ยนะครับสื่อสายเสี่ยมสายมโนเต็มไปหมดเลยมาเลยนะครับลิสต์รายชื่อขึ้นมาซะงั้นห้ารายชื่อที่จะเป็นแคนดิเดตจะมารับงาน ผู้จัดการทีมต่อจากโรนัลด์คูมันถ้าถูกบาร์ซ่าปลด เจอร์เก้น คล็อปป์มาเลยนะฮะเนื้อหอมทุก ทุกสถานการณ์ นะฮะคนที่หนึ่งนะในในห้าคนมีเจอร์เก้น คล็อปป์จากลิเวอร์พูลนะครับคนที่สองโรเบโตมาร์ติเนสตอนนี้เป็นกุนซือทีมชาติเบลเยียมนะฮะ แล้วก็ไอคอนของทีมของทีมอย่างชาบี้เอนันเดสเนี่ยครับตอนนี้ไปคุมทีมอัลซาสในกาตาร์ นะฮะ อ่ะหนึ่งหนุ่มเนื้อหอมเอริกเตนฮากจากแอ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับและปิดท้ายมากับเขาด้วยคือแอนเดรสเปียโรเปียโรก็มานะฮะอืมนะฮะ แล้วยังอ้างถึงนะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มจุดขายให้กับเตนฮากจาก ไอ เอ็กซ์ โดยเป๊ปกวาร์ดิโอลาสนับสนุนเตนฮากคนนี้ ซึ่งพาทีมคว้าแชมป์ลีกดัตช์ไปแล้วสองสมัยเนี่ยนะโอ้โห บาร์ซ่าจะยังคงไล่ปลดโค้ชไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ชดเชยเงินกันไม่หวาดไหวเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วครับเงินทองเป็นสิ่งหายากนะครับแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีนักบาร์เซโลนาเองนะฮะก็เริ่มมีปัญหาการเงินนะก็เท่าที่ดู เอาง่ายๆเลยกรณีเคสของเมสซี่อ่ะเมสซี่มันอาจจะมีเบื้องลึกหนาบางหรืออะไรก็แล้วแต่มีเรื่องของการแต่งบัญชีกับ บัญชี ค่าเหนื่อยอะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งต้องต้องจัดการหรืออาจจะความตั้งใจอยากจะลดค่าเหนื่อยด้วยนะครับมันมีปัญหาอยู่ขนาดเรื่องค่าเหนื่อยยังมีปัญหาผมก็ไม่รู้ว่ามันมี มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังของของกรณี นะกรณีนี้หรือเปล่าของบาร์เซโลนานะแต่พูดง่ายๆว่าเรื่องเงินเรื่องทองช่วงสภาวะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ไล่มาจนถึงณบัดนี้ตั้งแต่โควิดมามัน มันไม่เข้าใครออกใครทุกคนโดนหมดทุกคนเจ็บหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแล้วสถานการณ์ตอนทีมตอนนี้ มนต์เสน่ห์หายหมดแล้วนักเตะไม่เหลือแล้วแม้แต่เมสซี่ซึ่งเป็นไอคอนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโลโก้เป็นอะไรก็แล้วแต่ เป็นจุดดึงดูดอะนะฮะไม่มีแล้วอะ ตอนนี้ก็ ถ้าโอ้โหแฟนบาร์ซ่านี่ตอนนี้ต้องต้องต้องยอมรับน้ำใจนะ ก็ ดูไปแล้วก็ ไอสิ่งที่เราเคยดูสนุกสนานซูเปอร์สตาร์ดูที่ความตื่นเต้นเร้าใจอะไรต่างๆมัน ดูหงอยเหงานะไม่มี ดาราไม่มีแม่เหล็กไม่มีความหวือหวาไม่มีความสวยงามมันดูกลายเป็นบอลทรง ธรรมดาธรรมดาปกติ นะครับดาวรุ่งก็ปั้นขึ้นมาไม่ทันซูเปอร์สตาร์ก็เก่งเกินไปมันสร้าง gap ที่มากเกิน นะ รุ่นวัยรุ่นก็เลยต้องเรียกนะสมัยนี้ต้องเรียกว่าวัยรุ่นลาเมเซีย <laughs> ทั้งหมดอ่ะทั้งก๊วนเมสซี่อินเนสตาชาบี้ปีเก้ หรือใครก็แล้วแต่เนี่ย ต้องยอมรับว่าชุดนั้นอ่ะ มันเก่งเกินมนุษย์มนา นะต้องเรียกว่าต่างดาวก็ถูกต้องแล้วล่ะเก่งเกินไปมาตรฐานมันสูงเกินไปจนกระทั่งดาวรุ่งยุคยุคนี้ ต่อให้ ยังไงมันก็ไม่ทันอ่ะมันเทียบมาตรฐานรุ่นเดิมไปไม่ได้เพราะฉะนั้นผลงานมันก็เลย วูบ แล้วแฟนๆคาดหวังไว้สูงด้วยแล้วตอนนี้มันก็ยิ่งยิ่งเจ็บอ่ะยิ่งลำบากนิดนึงนะฮะแล้วจะเอาอะไรมาดึงดูดให้กุนซือให้ใครต่างๆไปคุมทีมเขารู้ว่าสถานการณ์งอนแง่นมาผลงานไม่ดีดูก็เด้ง มันก็มีคนที่รับงานอยู่เช่นว่างงาน สอง อยากสร้างพอร์ต เออว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเคยคุมบาร์ซ่าประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ลองดูสักตั้งนะเรียกว่าคนไม่ไม่ไม่บ้าก็เมา <laughs> อะไรประมาณนี้เอาคนว่างงานคนกล้าไม่บ้าก็เมานะฮะและอันนี้สำคัญข้อที่สาม คุณต้องไปหาพวกที่เป็น ไอคอนทั้งหลายของทีม นะครับเอาความผูกพันนะชั่วโมงนี้ต้องว่าด้วยผูกพันละไม่รักกันจริงคงไม่มาช่วยกันอะไรประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูลิสต์รายชื่อเนี่ย ถ้าเขาอยู่กับทีมเขาก็ยังประสบความสำเร็จอยู่เนืองๆเขาคงไปยาก นะครับยกเว้นคนว่างงานแล้วก็ อย่างที่ผมบอกอะสาม สามหัวข้อนั่นแหละนะฮะก็ต้องว่ากันนะดูกันต่อไปนะครับตอนนี้มันมีอะไรดึงดูดมันลำบากนะฮะ กระแสสปอนเซอร์ก็น่าจะคงต้องต้องคิดหนักนะฮะเพราะตอนนี้จะโปรโมทจะทุ่มโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้จะจะเล่นการตลาดยังไงดี นะครับ อ่ะก็เรียกว่าจะโปรโมทจะเล่นการตลาดกันนักเตะคนไหนเอาปากกามาวงเนี่ย <laughs> ผมว่าคงจะใสสะอาดนะ <laughs> อ่ะอย่างที่บอกนะฮะต้องหาคนที่ผูกพันกับทีมถึงจะมากู้สถานการณ์ได้ นี่ขนาดคูมันคูมันก็เป็น ศิษย์ก้นกุฏิ นะฮะ อ่าก็ยังปลุกไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องยากนะครับ ยิ่งคล็อปด้วยแล้วเนี่ย ปรัชญาชัดเจนนะครับและการทำงานนี่โอ้โหห้ามยุ่งห้ามปัดแข้งปัดขาห้ามลงลูกนะแล้วก็ไม่สนทุ่มสตาร์ดังต่อให้ซื้อมาถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เอาเดี๋ยวก็ทะเลาะกันยิ่งยากใหญ่ ปั้นอย่างเดียวสำหรับเจอร์เก้นคล็อปนะแล้วก็คุณรอได้ไหมถ้าคุณรอไม่ได้ ไม่ต้องคุยกันเพราะฉะนั้นคล็อปกับลิเวอร์พูลแฟนลิเวอร์พูลรอมาสามสิบปีคล็อปยังบอกว่าไม่เป็นไรอยู่ในโครงการครับก็ก็จะว่ากันไป สามถึงห้า ปีประสบความสำเร็จต้องได้แชมป์คล็อปยังบอกเลยว่าภายในสี่ปีห้าปีต้องได้หนึ่งแชมป์นะฮะก็จริงดังคำว่าแต่ว่า โอ้โหกว่าจะถึงวันนั้นแฟนๆก็บ่นเหมือนกันนะขนาดได้คล็อปมายังบ่นเลยว่ารอโอ้โหรอไม่ไหวอยากได้ปีสองปีได้เลยได้มา นะฮะคล็อปเองก็ต้องสร้างรากฐานถึงจะได้กินกันยาวๆเพราะฉะนั้นบาร์เซโลนายิ่งแล้วใหญ่ นะฮะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าระดับท็อปของของของโลกเอาพูดง่ายๆนะครับการมานั่งรอคอยยากและยิ่งจะเป็นมีข่าวว่าเจอเก้นคล็อปโอ้โหยิ่งยากใหญ่เป็นไปไม่ได้เลยอันนี้ สื่อสายมโนก็แทบจะไม่มีมูลความจริงเลยนะครับ อืม เรียกว่าเลอะเทอะยิ่งกว่า มาดริดต้องการเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ข่าวครั้งก่อนที่ผมเล่าอีกนะครับยิ่งกว่าอีกนะฮะ อ่ะโอเคเข้าใจนะครับตอนนี้ทีมที่เคยรุ่งเคยรวยเคยยิ่งใหญ่เวลาตกก็ตกแรงและเจ็บเจ็บแรงด้วยนะครับ อ่ะนี่ฮะ ผมเอาภาพมาให้ดู ปักป้ายถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับก็โครงการก่อสร้าง ก็เปิด เริ่มทำเริ่มก่อสร้างเปิดทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการกันเรียบร้อยนะครับกับการก่อสร้างเพิ่มความจุของ สนามแอนฟิลด์ฝั่งแอนฟิลด์โรดนะครับ นะฮะเพิ่มอีก เจ็ดพัน ที่นั่งโครงการมูลค่า หกสิบ ล้านปอนด์ นะอย่างที่บอกอะสร้างอัฒจันทร์เสริมด้านหลังเป็นชั้นที่สองไม่รบกวนไม่กระทบกระเทือนต่อการแข่งขันต่อการเชียร์ของแฟนๆแม้แต่น้อยเชียร์ไปก่อสร้างไป แล้วค่อยมาเชื่อมอัฒจันทร์สองฝั่งชั้นบนกับชั้นล่างนะฮะในช่วงพัก พักฤดูกาลในช่วงปิดฤดูกาล นะฮะกำหนดเสร็จ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แล้วลิเวอร์พูลก็จะมีสนามที่มีความจุ หกหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งด้วยงบแค่ หกสิบ ล้านปอนด์เพิ่มอีกนิดนึงแต่ไม่ใช่เพิ่มแล้วจะได้ถึง หกหมื่น นะคือเราต่อเติมมาเรื่อยๆใช่ไหมนะครับ แล้วก็ทีมงานก่อสร้างเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่ม Buckingham เคยสร้างสนามดังๆเยอะแยะมากมายเป็นสนามรุ่นใหม่ทันสมัยถึงแม้จะไม่ได้เป็นสนามระดับยักษ์เสมอไปแต่ว่าหนึ่งสนามที่โดดเด่นมากคือสนาม Tottenham Hotspur Stadium ที่ขึ้นชื่อเป็นคืออะไรขึ้นแท่นเป็นสนามเบอร์หนึ่งที่มีความจุมากที่สุด ของพรีเมียร์ลีกนะของพรีเมียร์ลีกนะเอาแค่นี้นะนะฮะมาแล้วเมื่อขยายเสร็จเรียบร้อย หกหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งเนี่ยนะฮะทำให้แอนฟิลด์จะมีความจุเป็นอันดับที่สามของพรีเมียร์ลีกนะรองมาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม ตรงนี้นี่เอง นะฮะก็ เรียบร้อยครับทำการ เปิดนะพิธีเปิดการก่อสร้างเป็นที่เรียบร้อย อ่ะโอเคเราก็ได้เห็นอะไรที่มีความก้าวหน้าพัฒนาในในโซนของสร้าง ความสะดวกสบายสิ่งละอันพันละน้อยให้กับสนามให้กับศูนย์เราได้เห็นศูนย์ฝึกให้ได้เห็นสนามซ้อมใหม่เราได้เห็นการปรับปรุงอัฒจันทร์เราได้เห็นเยอะแยะมากมาย นะครับ ถึงแม้มันจะช้ามันจะเปลี่ยนเพิ่งมาทำหรืออะไรแล้วแต่แต่ มันก็ได้ขยับแล้ว ได้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับวางรากฐานกันไป นะฮะนี่กับทีมชุดนี้โดยเจอร์เก้น คล็อปป์แล้วก็ทีมงาน เอฟ เอส จี หรือใครหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อวางปูรากฐานให้กับคนรุ่นหลัง นะฮะคาดว่าเสร็จอย่างที่บอกอะ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ คล็อปป์หมด หมดสัญญา สองพัน สองพันยี่สิบห้า เนาะ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผมก็คาดว่าต่อสัญญาครั้งนี้น่าจะเป็นสุดท้ายแล้ว สองพันยี่สิบห้า คล็อปป์ จบ ผมว่าเขาก็คงไปแบบสวยๆหล่อๆแล้วก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกทิ้งตำทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างให้คนมาสานต่อแบบ ต่อเนื่องกันไป นะครับอ่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเดาได้เลยว่ามันจะมีอีก อีกเรื่อยๆนอกจากทางอ่ะ Main Stand ต่อด้วย Anfield Road เดี๋ยวก็จะมีฝั่ง Kenny Dalglish Stadium นะแล้วก็ต่อด้วย The Kop Stand <laughs> มันก็จะครบสี่ฝั่งแล้วมันก็จะสวยงามนะฮะเคยมีคนคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยคุณเอ็กซ์ มันติดด้านข้างแล้วมันจะมีติ่งอยู่นะถ้ามัน มันถูก รื้อออกไปทำโค้งเนี่ยมันก็จะได้อีกหลายเป็นพันที่นั่งเหมือนกันนะเออมันก็น่าสนใจเนาะไม่เป็นไรเอา ค่อยๆขยายที่เราฟังที่เราฟังให้มันครบสี่ฝั่งก่อนนะนะเดี๋ยวก็ดูดีขึ้นมาเองนะครับอ่ะอืมโอเคนี่คือเรื่องราวข่าวคราวที่เราเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้นะฮะก็ก่อนวันศุกร์นะเพราะว่าพรุ่งนี้วันศุกร์น่าจะมี เตรียมความพร้อมก่อนเกมละสำหรับเกมในสุดสัปดาห์นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ สิบโมงผมจะต้องไปตรวจโควิดตรวจ เอ ที เค อีกแล้วครับท่านเพราะว่าวันเสาร์ผมจะต้องมีคิวบรรยายฟุตบอลอีกแล้วตอนนี้รับจ็อบงานนอกบ่อย นะฮะเอาก็ทำเพื่ออะไรได้ <laughs> เพื่อปากเพื่อท้องนะครับลุยกันต่อไปนะฮะ ติดตามกันในคลิปต่อไปอย่าลืมไปติดตามไป follow ไป กดไลค์กดแชร์ ช่องทางอื่นของผมนะฮะฝากด้วยแล้วกันวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปในคอลัมน์ต่อไปและในบทความต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ลึกๆเน้นๆ คอบอล X